สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง Finder ใน Lion กันนะครับ ผมจะขอแบ่งออกเป็นตอนๆ ในตอนนี้จะขออธิบายการใช้งานแบบทั่วไปก่อน สำหรับใครที่เป็น Mac User มาก่อน สิ่งแรกที่สังเกตได้หลังจากที่เปิด Finder ใหม่ ก็คงจะเป็น sidebar ตรงนี้นะครับ ที่ตัดสีสันออกไปแล้วเปลี่ยนเป็นโทนเทา เหมือน sidebar ในจูนตัวใหม่ จุดนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล ส่วนตัวผมจะชอบการมีสีมากกว่า เพราะดูแล้ว พอดูแว็บแรกแล้วสามารถบอกความแตกต่างได้ง่ายกว่า ตรง sidebar นี้เราสามารถจัดเรียงข้อมูล จัดเรียงไอคอนได้โดยการลากขึ้นลงเหมือนเมื่อก่อนได้ แต่ถ้าจะเอาออกเราจะลากแล้วปล่อยเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะครับ แต่ต้องกด แต่สามารถทำได้ด้วยการลากแล้วกดปุ่ม กดปุ่ม Command แล้วปล่อยนะครับ ส่วนถ้าจะเพิ่มเข้ามาก็สามารถทำได้เช่นกันโดยการคลิก โดยการลากแล้ววาง อย่างที่เห็นนะครับ หรือจะเป็นไฟล์หรือจะเป็นไฟล์ก็ยังได้ครับ ครับถ้าเราลองมาดู sidebar ตรง sidebar ใน Finder เราจะเห็นการจัดเรียงหมวดหมู่ใหม่ โดยการให้ Favorite มาอยู่ข้างบนสุดแทนที่เมื่อก่อนจะเป็น Device นะครับ แล้วก็จะตามด้วย Share แล้วถึงตามด้วย Device ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะโชว์หรือ Hide ได้ด้วยการเอาเมาส์มาวางข้างๆบริเวณนี้ เราก็จะสามารถ Hide หรือโชว์ได้ ตรงนี้ก็แล้วแต่ผู้ใช้ ตามที่ผู้ใช้ต้องการนะครับ ต่อไปผมจะขอพูดถึง Toolbar ของ Finder ซึ่ง Toolbar ของ Finder จะมีปุ่มชุดแรกก็คือจะเป็นปุ่มในการวิวข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบต่างๆ ปุ่มแรกจะเป็นการวิวในรูปแบบไอคอนอย่างที่เห็นนะครับ ปุ่มต่อไปจะเป็นการวิวในรูปแบบ list การวิวในรูปแบบ list จะมีประโยชน์ในกรณีที่เราต้องการดูรายละเอียดของข้อมูลนั้นๆ อย่างเช่น ชื่อ date modify date create size ซึ่งตรงนี้ซึ่งชื่อหมวดหมู่ตรงนี้เราสามารถเพิ่มได้ด้วยการคลิกขวา แล้วเลือกตัวที่ยังไม่ได้ถูกติ๊ก หรือถ้าจะเอาออกก็สามารถติ๊กออกได้ นะครับ และการวิวแบบที่ สาม คือจะเป็นการวิวแบบคอลัมน์ การวิวแบบคอลัมน์ เราสามารถปรับขนาดคอลัมน์ได้ด้วยการ คลิกค้างบริเวณนี้แล้วเลือกแล้วเลื่อนซ้ายขวา หรือเราสามารถ ดับเบิลคลิกตรง เส้นแบ่งคอลัมน์ เพื่อให้ Finder ปรับขนาดอัตโนมัตินะครับ โดยส่วนตัวผมจะชอบการวิวแบบคอลัมน์เพราะสามารถ เพราะสามารถดู ข้อมูลใน Finder เป็น ระดับระดับเป็นชั้นได้ สะดวกที่สุดในบรรดาการวิวแบบต่างๆนะครับ และการวิวแบบที่ สี่ คือการวิวแบบ Cover Flow ซึ่งในซึ่งการวิวในรูปแบบ Cover Flow นี้จะ สำหรับหลายคนอาจจะคุ้น เนื่องจาก Cover Flow จะถูกใช้ใน iPhone และใน และจะอาจจะพบได้ใน iTunes การวิวแบบ Cover Flow โดยส่วนตัวผมจะ ผมจะใช้ในการ Preview ดู ดูรูปดูไฟล์ Document หรือดู Preview ไฟล์วิดีโอ แต่ในการจัดแต่ในการค้นหาข้อมูล เยอะๆ จะไม่สะดวก เท่าไหร่นักนะครับ ครับ ปุ่มต่อไปจะเป็น Action Menu ถ้าเราคลิกออกมาจะ มีชุดคำสั่งที่เหมือนกับการคลิกขวา ใน Finder ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ ผู้ใช้ว่าจะสะดวกใช้วิธีไหนนะครับ ครับเครื่องมือต่อไปจะเป็นเครื่องมือที่ เพิ่มเข้ามาใน Lion ก็คือจะเป็นชุดเครื่องมือในการเรียงไฟล์ว่าเราต้องการเรียงในรูปแบบไหน Name Kind หรือ Application สำหรับ Kind และ Application เราจะอาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใน Lion ใน Snow Leopard ในเวอร์ชันเก่าๆ จะยังไม่มี ผมจะขอสาธิตการวิวแบบ Kind นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นการการเรียงแบบ Kind แต่วิวแบบ ไอคอนนะครับ เราจะเห็นว่า Finder จะจัดระเบียบ ข้อมูลออกเป็นประเภท Folder พี ดี เอฟ File Presentation ออกมาเป็นระเบียบ สามารถดูแล้วสามารถหาค้นหาได้ง่ายขึ้น ถ้าเราสังเกตตรง ตรงหมวดโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ ด้วยความที่มีโฟลเดอร์มาก Finder จึง Finder จึงแสดงออกมาจึงสามารถแสดงออกมาคล้ายๆ คล้ายๆ Cover Flow ซึ่งถ้าเราใช้นิ้วปาดบน trackpad ไปมา ซ้ายขวา เราก็จะสามารถวิว อย่างที่เห็นนี้ได้ด้วย ครับถ้าเราเข้ามาดูในแอปพลิเคชัน Finder ใน Lion จะมีฟีเจอร์หนึ่งที่ส่วนตัวผมค่อนข้างค่อนข้างชอบก็คือถ้าเราเข้ามาในเข้ามาในตรงตรงหมวดเรียงข้อมูลเราจะสังเกตเห็น name application category date last open ต่างๆ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราลองเลือกตรง application category เราจะสังเกตว่า Finder จะจัดเรียงข้อมูลตาม category ของ application ซึ่งส่วนตัวผมซึ่งส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเนื่องจากเราสามารถวิวข้อมูลตามเราสามารถวิวแอปพลิเคชันตามประเภทตาม category หมวดหมู่ของมันได้ สามารถ show less หรือ show all show less หรือ show all ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ครับใน tutorial นี้ผมจะขอพูดถึง Finder เพียงเท่านี้ก่อน และใน tutorial ถัดไปผมจะค่อยพูดถึงฟีเจอร์ที่ลงลึกกว่านี้